นี่คือไม้ที่บ่ผ่านเกณฑ์หรือว่าไม้ที่เขาแยกไว้ให้เราต่างหากว่าเราต้องการเอามา อ่า เฮ็ดฟืนหรือว่าเราต้องการเอามา อ่า เลื่อยเป็นแผ่นเอาไว้ถ้าใช้ประโยชน์ อันนี้คือปีนี้ก็คือจะเอามาเฮ็ดฟืนก็คือส่วนนี้ นี่ อุปกรณ์ในการตัด ก็คือรถไถนี่ไง รถไถเก่าเรานี่แหละ นี่แหละ เวลาใช้การใช้งานเขาล่ะ นี่ก็คืออุปกรณ์ อุปกรณ์ตัดฟืนก็จะประมาณนี้ อืม เนี่ย แล่นเข้าไปในเรือนเลย <laughs> ตัดแล้วก็แล่นเข้าไปในบ้านเลยอะ บ่ต้องมาขนให้เมื่อย อืม ฟืน ฟืนเก่าของปีที่แล้วก็จะออกสีแบบนี้ อ่า ก็ต้องใช้ให้มันหมดซะก่อน ฟืนที่เป็นไม้แห้งแล้ว แต่ฟืนไม้เป็นๆอยู่น่ะ มันจะบ่ค่อย มันจะเป็นควันน่ะ มันจะบ่ค่อยอันนี้ นี่คืออุปกรณ์ จะใช้ รถแทรกเตอร์เก่านี่แหละ รถแทรกเตอร์เก่าเนี่ย บอกให้เลยนะประสิทธิภาพการทำงาน บ่แม่นขี้ๆเลยบัดเถาะ ของแท้เลยแหละ วอลโว่ค่ะของแท้ เนี่ยเก่าๆนี่แหละก็คือกองนี่แหละ นี่ก็จะตัดแยกไว้ให้ต่างหากว่าจะเอามาเฮ็ดเป็นฟืน อ่า นี่คือฟืน ไม้ ที่บ่ผ่านเกณฑ์ ที่เราบอกเขาแยกไปให้ ประมาณเนี้ย แล้วก็จะมีหม้องเก็บฟืนที่เก็บฟืน ฟืนเก่าที่เหลือปีที่แล้ว เนี่ย เหลืออยู่แค่นี้เอง เหลืออยู่นิดเดียวจั่งใดก็ต้องตัดนะ ตัดให้มันเต็มห้องนี้คือเก่า อุปกรณ์พวกเครื่อง อ่า สระว่ายน้ำอิหยังของเด็กน้อยที่เขาเล่นช่วงหน้าร้อนก็ต้องเอาเก็บนี่แหละ ฮอดเวลาก็คือขนออกไปข้างนอก อันนี้ก็คืออุปกรณ์เลื่อย ไม้ที่มันเป็นแผ่น อ่า ไม้ ไม้ที่ตัดให้ แบบท่อนใหญ่ใหญ่น่ะ เราสามารถเอามาเฮ็ดเป็นแผ่นได้ ตัดเลื่อยเป็นแผ่น เอาไว้แต่ซ่อมบ้าน หรือว่าเอาไปแต่เฮ็ดอิหยังก็ได้จั่งซี้ ไม้มีหลายแบบ เราสามารถบอกเขาได้เลยว่า แยกส่วนหนึ่งที่เฮ็ดฟืน หรือว่าแยกส่วนที่เราจะเอามาใช้สอยให้มันเป็นประโยชน์ ในพวกที่เฮ็ดเป็นไม้แผ่นงามงามน่ะ ก็คือแยกไว้ต่างหาก ก็ประมาณนี้ เล่าสู่กันฟัง นี่คือโรงเก็บฟืน มีอยู่สองโรง อันที่อยู่ในบ้านนะที่มันจะสะดวกนะ มันจะสะดวกก็คือ แล่นเข้าไปในบ้านเลย มันก็จะง่าย นี่แหละฟืนที่จะตัด ปีนี้ ยังมีเหลืออยู่เด้อ ไม่ใช่มีแค่นี้นะ ยังมีเหลืออยู่ ก็ประมาณนี้